และเชิญด้านบนเวทีเลย
เชิญเลยครับ เชิญบนเวทีเลยครับเดี๋ยวขอรับของถ่ายรูปแล้วเดี๋ยว
เอาละครับเอาละครับเวลาเราล่วงเลยไปมากแล้วนะครับขอบคุณนัทด้วยขอบคุณแฟนคลับที่ประมูลได้
ให้ ครับ
100,000 บาทผมต่อเนื่องด้วยของจากน้องต้นเลย
ครับ ต้นโอ้ ต้นเลย
ของต้นเริ่มที่ 96,000 ครับ
เก้า เริ่มต้นที่ 96,000 ครับพี่
เขาลุกกลับบ้านกันหมดแล้วล่ะ
<laughs> ของพี่ต้นมีอะไรมาครับ
อันนี้ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับคืออะไรมันคือหมวกครับพี่
ครับ ครับพี่ครับยังไงครับ
ยากอะไรแต่ว่ามัน
มีความหลังยังไงอะไรยังไง ทำไมพี่ร้องไห้เลยเหรอครับ เศร้าเรื่องมันเศร้า
มันเป็นหมวกที่สมัยตอนเด็กๆครับ
แล้วมันเศร้ายังไงครับพี่
เป็นหมวกคู่ใจของผมมาก
อ๋อ
คือเราตอนที่ตัดสินใจจะมาประมูลนี่คิดแล้วคิดอีกนะเนี่ยว่าให้จะเก็บไว้หรือว่าประมูลดีแต่ว่าไหนๆก็คือ
ครับ
เราใส่มานานแล้ว
ครับ
แล้วเราก็
ไม่ได้ขาดเป็นลายเป็นลายเป็นลายไม่ได้ขาด
ไม่ขาด ก็ถ้าเกิดใส่บ่อยๆก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นหมวกคู่ชีพจริงๆเพื่อนที่จะรู้นะว่าใส่ตลอด
ไหนต้นลองใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม
นี่
เลยอ่ะคิดว่าเอาเรามาทำบุญกัน
ใส่ไม่ใส่พี่ต้นก็หล่ออยู่แล้วครับ
ใช่ ก็เป็นหมวกที่ตัดสินใจซื้อมาใส่เองนะฮะ
ครับ ครับ
เอางี้ผมให้ต้นเป็นคนเปิดประมูลเองเลยดีกว่า
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่ต้นครับ
เริ่มต้นที่
แล้วแต่ศรัทธาต้นเลยครับ
ราคาปกติมันเท่าไหร่ครับ
ปกติเขา 1,000 บาท
1,000 บาทงั้นเริ่มต้นที่ 100,000 บาทเลยครับผมนะฮะ
อ้าวขอเชิญทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
สวัสดีครับ
ล้อเล่นเอ้าเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเหมือนปกติเขาละกันนะฮะ
ไม่ special นะ
เราจะไม่ special ใดๆ
เท่าไหร่
สองชิ้นรวมกันเลย
ฮะ
สองอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งก่อน
อะไรอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งครับซื้อหมวกเดี๋ยวจะแถมของที่ระลึกนะฮะ
เดี๋ยวโชว์ให้พี่ต้นนิดนึงอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นของที่ระลึกจากเชียงใหม่นะฮะที่ต้องซื้อมานะฮะเป็นปลาโลมานะครับผม
ครับ
ก็คือ
ปลาโลมานี่ปกติมันต้องซื้อจากทะเลไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เราเก็บกดไงเราไปออสเตรเลียแต่เราไม่เห็นปลาโลมานะครับ
แล้วพี่เคยไปไหมออสเตรเลีย พัทยาประจำเลยเนี่ย
แค่พารากอนเนี่ย
ครับอันนี้ครับนี่คือ
ก็เลยเป็นถือว่าเป็นของแถมกับหมวกแล้วกัน
โอ้โหสองชิ้น
เอาไว้ดู สวยงามนะครับ
ครับเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับพี่ต้นครับ
สองอย่างนะครับสองอย่างนะครับสองอย่าง
สองอย่างครับ 1,000 บาท
เริ่มที่ 1,000 บาทเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ดีครับ
จับจองไว้ครับ
ซับซีโร่เนี่ยว่ายังไงกันเลิฟ
ซับซีโร่
ต้นเนี่ยผมขอดังๆ
ใช่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ซับซีโร่เนี่ย โอ้โห 2,223
อุตส่าห์จะมี23มา
ใช่
มีเศษ23 บาทด้วยนะ
ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ดีครับ
2,223 ครั้งที่หนึ่ง
ฮะ อะไรกัน
5,000 บาทเลยเหรอครับ
5,000
5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับ 5,000 บาทครับ
ด้านหน้า 5,000 บาทนะครับ
5,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
ไม่น่าจะสิ้นสุดแค่นี้ 5,000 บาทมากกว่านี้มีอีกไหมเท่าไหร่ครับ
6,000 บาทครับ
6,000 บาทแล้ว
1,000 บาทครับขอบคุณมากครับครั้งที่หนึ่งครับ
มา
6,000 บาท 9,000 กับ 9 บาทครับ
9,000 กับ 9 บาท
เลขสวยเหลือเกิน
เขาอุตส่าห์ต้องมีเศษเพื่อความสวยงามนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องมี 9,019 บาทตามมา
10,000 บาทครับ
10,000 บาทแล้วครับ
10,000 บาทแล้ว
10,000 บาทครับ
19,000 บาทครับ
19,000 บาทครับ
ด้านหลังสู้ไหมสู้ไหมถ้าสู้ชูสูงสูงเลย
19,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
สู้ไหมสู้ไหม
19,000 บาทครั้งที่สอง
20,000 บาทครับ 20,000 บาทครับ
นี่ตัวเต็งเลยเนี่ย
นี่ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแต่ ป้าสู้ตาย 20,000 บาทแล้วครับ
20,000 บาทด้วยครับ20,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
เท่าไหร่ครับ
29,000ครับ
29,000 บาท
29,000 ครับ 30,000 บาทครับ
30,000 บาทครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความรวดเร็วสู้ไหมครับ
สู้ไหมครับสู้ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วนะครับ
30,000 บาทครับ
30,000
35,000 ครับ
35,000ครั้งที่หนึ่งครับ
35,000
35,000 ครับ
35,000
35,000 แล้วนะครับ
35,000 ครั้งที่สองครับ
39,000 ครับอย่าเพิ่งทุบ 39,000 ครับ
เอามีงานอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบก็ประมูลสิครับนะฮะ49,000ครับ
49,000 ครับโอ้มาเนิบๆมา
49,000 ครับ
อ้าว
เนิบๆ
คุณพี่ที่นั่งตรงนี้วิ่งไปหาตู้ ATM ด้านนู้นแล้วนะครับ
ครับไปเปิดสมาชิกไว้ขอยืมก่อน
ไปหา network ก่อนไปหา network
49,000 ครับ
49,000ครั้งที่หนึ่งครับ
49,000 ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับใครที่ได้เป็นผู้โชคดีในการประมูลครั้งนี้นะครับขึ้นมาถ่ายรูปคู่พี่ต้น
เดี๋ยว
รับของแล้วเดี๋ยวต้นจ่ายเงินสดด้วยนะครับ
ผมประกาศหน่อยตอนนี้นักศักดาธรรออยู่ยังไม่มีคนมาจ่ายเงินและรับของนะครับ
นี่ไม่ใช่
กรุณา
คือพี่
คือ
มาแสดงตัวด้วยนะครับ
เงินหลักแสนนี่มันไม่ได้ง่ายๆนะพี่มันต้องนิดนึง
กลับบ้านไปเอาตังค์หรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่
พกเงินแสนมานะ
มาใหม่
ก็
ครับ
นัดรออยู่นะครับนัดรออยู่นะครับ
ไม่เท่าไหร่นะ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ
เอาละโอ้โหแสนนี่ลุกไปเป็น10 คนเลย
50,000 บาทครับ
อะไรครับ50,000เลยครับ
55,000
55,000
55,000
แล้วจะมาเกทับกันทำไมตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจนั่งอยู่ด้วยกันแท้ๆเพื่อน
บาท
เอาไป
กันแท้ๆ
ผัดกันใส่คนละวันก็ได้นะครับ
โอเค
ซ้ายมือครับ
69,000ครับผมโอ้โห
อุ้ยสูสี
ไปแล้วครับ
69,000 นี่
สูสี
69,000ครั้งที่หนึ่งครับ
ผมขอพูดอะไรอย่างนึงได้ไหม
ครับได้ครับ
พี่ต้นเนี่ย
อะไรอย่าง
เขาเป็น The Master คนแรกของประเทศไทยนะครับ
โอ้โหพี่ มันไม่เกี่ยว
นะ
ไม่เกี่ยวกัน
แล้วจะไม่ให้ แค่เขาแชร์
คือราคาคือเรามาตรงนี้เราไม่ได้หวังอะไรกับราคาอยู่แล้วคือเรา
ครับเพราะว่าเราทำบุญ
ใช่เราทำบุญครับก็คืออยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันครับก็
ครับ เดี๋ยวลงไปพี่ต้นก็ใส่กล่องไป 20,000 ใช่ไหม
ใส่ไปเลย
เท่าไหร่ครับ
75,000แล้ว
75,000
15,000ครับ
75,000ครับ
มีใครสู้อีกไหม75,000 แล้ว
โอเคนะครับ75,000
คิวเท่าไหร่
80,000 พอ
80,000
80,000 บาทแล้วนะครับนะฮะ
80,000 แล้ว 80,000 ครับ
ถือว่าวันนี้ถ้าเกิดยอดรวมกันนี้ถือว่าได้เยอะมากเลยนะ
เท่าไหร่ครับ
80,000 บาทนี่
พี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
นอกจาก คุณคิวครับ 80,000 บาทนี้นอกจากได้หมวกได้ของที่ระลึกแล้วยังได้หมูปิ้งที่เหลือเมื่อกี้นี้กลับบ้านด้วยนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ ต้องไปต่อแล้วนะครับมาเลยครับ
ต้องไปต่อแล้ว
โอ้ยเร็วๆหน่อยเท่าไหร่ครับ
อยู่เท่าไหร่นะครับ 85,000 ครั้งที่หนึ่งครับ
85,000นั่งนิ่งๆ
85,000 ครั้งที่สองครับ
ต้องรีบแล้วครับต้องรีบแล้วครับ
85,000 ครั้งที่
85,000 ครั้งที่สองครับ
อะไรครับ
เก้า
90,000
90,000 บาท
โอ้โหโอ้โห
ยกมือไม่ปรึกษาเพื่อนด้วย
โอ้เก้า
นะครับ
ผมได้ยินชัดเจน
ขอพูดไว้ก่อนนะฮะ
คำว่า90,000เส้นเลือดขึ้นนี่เลย
เพื่อนขอไว้ก่อนนะฮะ
เส้นเลือดมาอย่างนี้เลย
คือเข็นขึ้นมาจากฝ่าเท้าทีเดียว
ไม่คือต้องรวบรวมมาหมดทั้งหมดเลย
แต่สมาชิกรอบข้างเนี่ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
โอ้โห90,000ไม่ปรึกษาใครครับ
เอาจริงเหรอ
90,000ไม่ปรึกษาใครครับ
ตอน
ปรึกษาใครด้วย
นี้มีการทะเลาะกันด้านหน้าเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เอาเลยครับ
เฮ้ยแล้วแกมีเงินเหรอ
เฮ้ยพูดอะไรวะนี่90,000เลยเหรอ
เฮ้ย90,000ฉันไม่มีเลย
90,000นะพี่ไม่ใช่900นะครับ
90,000แล้ว
เท่าไหร่ครับครั้งนี้
อะไรครับ
เท่าไหร่ครับ ยังไงครับ
อ่ะ
พอไหม
ดีเจคิวครับผมต้องนับแล้วครับ 90,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
พอแล้ว นับ ครั้งที่หนึ่งครับ
หยุด 99,000โอ้โห
99,999 บาท
ตอนนี้สถิตินะครับอยู่ที่คุณณัฐศักดาธรนะครับ100,000 บาท พอเฮ้ยเอ้า จบแล้วครับเลขสวยมาก 99,999 บาทครับโอ้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เชิญครับเชิญขึ้นบนเวทีรับของจากต้นเลย
นี่ The Master คนแรกของประเทศไทย The Master คนแรกของประเทศไทย
เชิญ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 
เลขสวยด้วย 99,999 บาทเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ด้วยความรวดเร็วครับ ด้วยความรวดเร็ว 99,000 บาทรับของพร้อมเงินสดด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ทำบุญทางด้านนู้นนะครับ
แล้วดีเจคิวดีเจตูนไม่มีอะไรครับขอ99 บาทครับ ขอแค่99 บาทเท่านั้นเราสองคน
เป็นค่าตัวของเราวันนี้นะครับ
เราขอแค่99เท่านั้นนะครับเชิญเลยครับท่านที่ประมูลได้นะครับขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับพี่ต้นนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะขอเสียงปรบมือให้ต้นด้วยนะครับ แล้วคนสุดท้ายวันนี้คือเจ้าตัวเนี่ยต้องไปทำกิจกรรมที่บูธอื่นแล้วแต่ฝากของไว้ประมูลนะครับเป็น
ครับ
เอาละครับเอาละครับหลังจากนี้ไปถึงแม้ว่านักล่าฝันจะอยู่บริเวณรอบๆสนามจุ๊บนะครับแต่ว่าก็ยังฝากของรักของหวงไว้ประมูลกันทำบุญกันในที่นี้ต่อเนื่องที่
ครับ ใช่แล้ว
mini stage จนถึง 5 โมงเย็นนะครับ